เกี่ยวดองตระกูลแซมยุรนันท์ เคลลี่ หมั้นพลอยไพลิน เคลลี่ธนะพัฒน์แฮปปี้รักแฟนสาวพลอยไพลินคบหาดูใจนาน 9 เดือน ขอสวมแหวนจองไว้ก่อน ไร้อุปสรรคแม้ห่างกัน 10 ปี บอกอนาคตเตรียมวางแผนแต่งงาน หลังครองตัวโสดมานาน แต่ดูเหมือนล่าสุด status หัวใจกลับมาหวานอีกครั้งแล้วสำหรับพระเอกมาดเท่แคลลี่ธนะพัฒน์ที่ปลูกต้นรักกับแฟนสาวนอกวงการดีกรีตระกูลดัง อย่างพลอยไพลิน ภมรมนตรี ซึ่งเป็นหลานของแซมยุรนันท์แม้อายุจะห่างกันกว่า 10 ปี แต่รักครั้งนี้ก็ไร้อุปสรรค แถมมองอนาคตด้วยกัน เตรียมวางแผนชีวิตคู่ครั้งใหม่อีกด้วย ซึ่งวันครบรอบ 9 เดือนที่คบหาดูใจกันนั้นหนุ่มแคลลี่ก็เซอร์ไพรส์ซีนหวานหนักมาก ด้วยการสวมแหวนมั่นให้แฟนสาว โดยบอกว่าเป็นการจองไว้ก่อน ก่อนจะหอมแก้มซ้ายขวาของแฟนสาว งานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับฟิน และต่างยกตำแหน่งหนุ่มคลั่งรักให้หนุ่มเคลลี่กันเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านเคลลี่เองก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวความรักว่าความรักครั้งนี้อยู่ในขั้นตอนไหนกันแน่ พร้อมพูดถึงการคบแฟนเด็กว่ากลัวมีอุปสรรคไปกันไม่รอดหรือไม่ ทางด้านหนุ่มเคลลี่ตอบว่าไม่เสมอไป เพราะบางครั้งส่วนมากไม่ใช่ทุกครั้ง ผมว่าการใช้ชีวิตการเติบโตมากกว่า อย่างผมครึ่งชีวิตแรกเติบโตที่อเมริกา มันเลยปลูกฝังมาแบบความคิดเห็นคนอเมริกัน ใช้ชีวิตเวลาเราไม่ชอบอะไรเราจะพูด เราเป็นคนตรงไปตรงมาให้เรามานั่งคิดโกรธอะไรเราทำผิด มันไม่ใช่ ผมว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้เลิกกัน นอกจากนี้ยังเล่าเรื่องของการสวมแหวนในวันครบรอบ 9 เดือน เคลลี่เล่าว่าไม่ได้สวมแหวนอะไรแบบนั้นเป็นของขวัญ ถ้าถามว่าจริงจังไหม ก็ตอบเลยว่าไม่เคยคบใครต่ำกว่า 4 ปี พูดตรงนี้เลยว่าไม่เคยเลิกกับใครเพราะมือที่ 3 ไม่เคยมีข่าวว่าเคลลี่เลิกกับคนนี้ไปคบกับคนนี้เลย ผมชัดเจนนะครับส่วนความอายุห่างนั้นก็บอกว่าไม่กลัว เพราะไม่มีผล เพราะว่าสาวพลอยเองก็โตแล้ว ไม่ได้กลัวเรื่องตรงนี้เลย คนเราเติบโตมาแต่ละอย่าง ใช้ชีวิต ซึ่งมาเจอกันเมื่อเขาอายุ 40 ปีกว่าจะมาเจอกัน ก็ต้องมีบ้าง เพราะต้องปรับตัวหากันเยอะ